ถ้าไม่ได้ทำสิ่งนี้ในตอนเช้าๆ จะไม่มีแรงทำอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆคงสงสัยว่าซาร่าชอบทำอะไร เช้าๆจะชอบดูท้องฟ้าชมบรรยากาศ อิ่มเอมไปกับธรรมชาติเสียงนกร้อง จากนั้นถึงมีเวลาเข้าครัวทำอะไรต่อมิอะไรได้ค่ะ ถ้าไม่งั้นแรงไม่มา วันนี้ซาร่าพาเพื่อนๆไปทำเมนูที่ซดน้ำแล้วคล่องคอกัน ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะทำยากมีวัตถุดิบมากเลยหลายอย่าง แต่จริงๆแล้วทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าเมนูนี้ถ้าใครทำแล้วซดน้ำโล่งคอมากๆเลยค่ะ ไปทำกันเลยจ้า เพิ่มเติมใส่พริกขี้หนูลงไปแล้วก็ตำแค่พอแบบบุบๆนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก จากนั้นเราก็ตักลงไปในน้ำร้อนที่เราต้มไว้ค่ะทุกคน เพียงแค่นี้ซาร่าบอกเลยว่าหอมน้ำลายแตกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> จะบอกเลยว่าเมนูวันนี้นะคะ เพิ่งจะหุงข้าวแล้วข้าวยังไม่ทันสุกนะคะ บอกเลยว่าแบบมือไม้สั่น <laughs> เขาบอกว่าคนที่เวลาหิวแล้วมือเริ่มสั่นนะคะ อายุเริ่มมากขึ้นแล้ว ก็น่าจะจริงค่ะ แต่ก่อนนี้ทำขนมปังตั้งแต่หลังละหมาดซุบฮีแล้ว จนแบบอดข้าวอดน้ำนะคะ เป็นวันๆก็ไม่รู้สึกอะไร แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ คือเวลาหิวทำไมจะต้องมือสั่น <laughs> เคยถามเพื่อนว่าเป็นไหม เพื่อนบอกว่าเป็นเหมือนกัน แสดงว่าเราอายุใกล้เคียงกันค่ะ เช็คดูนะคะ ใครที่หิวแล้วมือเริ่มสั่น แสดงว่าเราอายุใกล้ๆกันแล้ว <laughs> ต้มส้มพริกขี้หนูของซาร่าก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันซดน้ำร้อน เอ้ย ซดน้ำต้มร้อนๆนะคะ <laughs> เมนูนี้บอกเลยว่าเด็ด ถ้าใครชอบเมนูสไตล์ต้มๆจะต้องรีบทำ ที่สำคัญเราจะต้องล้างปลาเขาไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะ รักกันชอบกันกดติดตามซาร่าไว้แล้วพบกันในเมนูหน้าค่ะ